สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชม เทคนิคการตัดทรงโมฮอกนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่าย ตัดแบบไหนแล้วออกมาได้เร็ว ตัดแบบไหนแล้วทรงผมออกมาถูกใจลูกค้านะครับทำมือเบาๆนะครับ มาชมกันนะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ 8 นาทีนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงด้วยหวีใหญ่นะครับ การสร้างทรงก็คือการออกแบบทรงผมนะครับ ว่าเราต้องการสูงต่ำแค่ไหนนะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงด้วยหวีใหญ่ เปิดข้างนะครับ ด้านหลังเป็นตัว V นะครับ ตัดเป็นเปิดข้าง V คัตนะครับ จะขึ้นทรงเป็นเปิดข้าง V คัตนะครับ ผมทรงนี้นะครับทรงผมโมฮอกนะครับ ทรงผมที่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วทรงนี้จะหล่อเท่ดูดีมีสไตล์อีกหนึ่งทรงนะครับ ทรงผม รายละเอียดจะเยอะนิดนึงนะครับ ดูจบคลิปจะทำตามได้เลยนะครับ ตัดได้นะครับ ทรงนี้นะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงด้วยหวีใหญ่นะครับ ด้านหลังจะตัดเป็นตัว V นะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ด้านหลังจะวางหวีเป็นรูปตัว V นะครับ ผมด้านล่างก็จะกันเป็นตัว V ด้วยนะครับ เป็น V บน V ล่างนะครับ มี V ซ้อนนะครับ ผมที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ มาชมกันนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับทำให้ดูช้าๆนะครับ คลิปเต็มนะครับ คลิปนี้นะครับ 8 นาทีนะครับ สร้างทรง เป็นเปิดข้าง V คัตนะครับ เสร็จแล้วถึงจะมาเปลี่ยนด้านบนให้เป็นทรงโมฮอกนะครับ ตรงจุดสถานที่ถ่ายทำคลิปนี้เป็นจุดบริการตัดผมฟรีทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่ฝึกวันแรกนะครับ อาจารย์วันดีสอนทฤษฎีบวกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ บริการตัดผมฟรีอยู่จุดนี้นะครับ ด้านหลังกันเป็นตัว V นะครับ มาชมกันนะครับ ขึ้นทรงสร้างทรงเป็นเปิดข้าง V คัตนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนผมด้านบนด้านหน้านะครับ มาเป็น ทรงผมโมฮอกนะครับ ผมด้านหน้าจะตัดคล้ายๆ skinhead นะครับ กันด้านหน้าให้คมชัดนะครับ ผมด้านบนจะเป็นรูปตัว V คว่ำลงมานะครับ เป็นผมสั้นขึ้นไปหายาวนะครับ พออาจารย์ดีสร้างทรงเสร็จแล้วจะกันกรอบทรงไว้ก่อนนะครับ การกันก็คือกันให้เป็นขอบเป็นเขตนั่นแหละครับ กันให้เป็นระเบียบนะครับ กันเน้นทรงนะครับ เสร็จแล้วก็จะเก็บที่ 0.5 นะครับ ในคลิปนี้อาจารย์วันดีตัดเป็น 0.5 นะครับ จะมีจรนะครับเวลาเราตัด ขอบล่างสุดจะเก็บที่ 0.5 นะครับหลังจากอาจารย์วันดีสร้างทรงได้หวีใหญ่ไว้นะครับ เทคนิคการขึ้น 0.5 นะครับมุมบนจะเอียงลอยไว้นิดนึงนะครับ หวีใหญ่ปลายหวีจะมีความหนาน้องๆเบอร์1นะครับ 0.5 ก็จะกินลึกกว่านิดนึงนะครับเวลาเราตัด 0.5 ขึ้นไปก็จะเชื่อมมองนวลเนียนตาขึ้นนะครับเวลากันก็จะมีจรนะครับ ผมด้านหลังช่วงตัว V อาจารย์วันดีตัดจมปลายหวีใหญ่ไว้เลยนะครับ จะเป็นไล่เงาขึ้นไปเชื่อมกันนะครับ ด้านหลังจะเป็นดำๆนิดนึงนะครับตัว V ก็จะเด่นนะครับ เราจะขึ้นทรงเหมือนตัดเปิดข้าง V คัตนะครับ เวลาตัดทรงโมฮอกนะครับ ทรงผมโมฮอกรายละเอียดจะเยอะนะครับ เป็นทรงผมจัดอยู่ในทรงผมประเภทฟรีสไตล์นะครับเป็นทรงผสมกันนะครับ ผมที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมด้านหน้าจะเหมือน skinhead นะครับจะกันหน้าผากคมชัดนะครับ จอนก็จะกันเป็นจอนแหลมนะครับ เวลากันอาจารย์ดีแนะนำใช้ปัตเตอร์เลียนตัวกันที่แต่งฟันชิดแล้วนะครับเวลากันจะเห็นรอยกันคมชัดนะครับแต่ต้องทำมือเบาๆนะครับเพราะไม่งั้นลูกค้าจะเจ็บนะครับ นะ 0.5 นะครับเชื่อมนะครับอาจารย์วันดีทำทีละข้างนะครับทำเสร็จเรียบร้อยไปเลยนะครับ ทรงผมที่เสร็จตอนนี้จะเป็นทรงเปิดข้าง V คัตก่อนนะครับเสร็จแล้วจะมาเปลี่ยนด้านบนเป็น ทรงโมฮอกนะครับผมด้านหน้าที่เสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นผมสั้นขึ้นไปหายาวนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นสั้นขึ้นไปหายาวด้านบนนะครับเวลาเรามองทุกมุมนะครับทรงนี้หล่อเท่ดูดีมีสไตล์ทุกมุมมองนะครับ มาชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ อาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่ฝึกวันแรกนะครับ อาจารย์วันดีสอนทฤษฎีบวกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ ต่างจังหวัดมีที่พักให้ฟรีนะครับ บ้านไกลมีที่พักให้พร้อมนะครับ มาชมกันนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่ายนะครับดูชมวิธีนะครับตัดทรงผมโมฮอกนะครับ ดูจบคลิปจะทำได้นะครับ มีได้เทคนิคไปใช้นะครับอาจารย์วันดีจะทำสิ่งไหนที่อาจารย์วันดีถนัดมาลงทิ้งไว้ให้ชมนะครับ มาชมกันนะครับผมด้านหลังจะกันเป็นตัว V ซ้อนด้วยนะครับ จะจิกเป็นรูปตัว V นะครับเป็น V ซ้อนขึ้นมานะครับ ผมก็จะโดดเด่นขึ้นมานะครับเวลามองมุมด้านหลังก็จะเท่อีกแบบนึงนะครับ ชมกันนะครับ ด้านหน้าจะกันเป็นคล้ายๆทรง skinhead นะครับ ผมด้านหน้าก็จะเป็นสั้นขึ้นไปหายาวนะครับ ชมกันนะครับ ทรงนี้หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ทรงผมที่เสร็จแล้วเรียกทรงโมฮอกนะครับผมทรงนี้นะครับ เวลากันทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ ชมกันนะครับวิธีการกันด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับ มุมด้านหน้าให้คมชัดนะครับ ทำมือเบาๆนะครับวางนิ่งๆนะครับเวลาเรากันนะครับ กันเป็นรูปตัววีคว่ำออกมานะครับ เป็นมุมฉากนะครับ เป็นรูปตัววีออกมานะครับ ทรงนี้ก็จะเท่นะครับ ผมด้านหน้าจะเป็นสั้นขึ้นไปหายาวด้านบนนะครับ เวลากันจะมีจอนนะครับถ้าเราตัดที่ 0.5 ไว้นะครับ จอนจะเป็นเงาๆนะครับจะมีจอนแหลมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัว V ซ้อนนะครับดูเทคนิคนะครับวิธีการตัดนะครับ วิธีการกันนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ชมกันนะครับ ทรงผมโมฮอกนะครับ ลูกค้าใช้บริการ กันเยอะอยู่นะครับทรงนี้นะครับแถวเขตลาดอาจารย์มันดีนะครับ ทรงผมที่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วก็จะหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ